สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ เรามาเข้าเรื่องของชาวราศีพิจิกกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่มีคู่ และคู่เขาเนี่ยเขาจะตามไพ่เลยนะคะ คือผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนแบบช่างเลือกมากเรื่องไม่พอใจ การเบื่อ ปรึกษาหารือ การถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ หรือต้องเสียสละอะไรบางอย่าง เขาจะเป็นคนที่แบบเป็นคู่กันที่เขาคุยกันรู้เรื่อง คือเขารู้ว่าจะทำยังไงดีที่จะให้ภรรยาเขาเนี่ยเวลาจะขออะไรสักอย่างก็ต้องมีวิธีการขอว่าต้องทำแบบไหนยังไง เพื่อที่จะให้เออหนอห่อหมกหรือไม่ก็ให้แบบอ่ะช่วยฉันนิดนึงนะ ฉันจะทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวฉันให้ค่าตอบแทนอันนั้นอันนี้เธอทำไอ้นี่เธอทำไอ้นั่นแล้วฉันให้ไอ้นี่ไอ้นั่นจะเป็นลักษณะนี้พอเขาคุยกันรู้เรื่องในในสี่ถ้วยเนี่ยเขาจะรู้เรื่องกันอยู่สองคนคนอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะเข้าไม่ถึงเขาคือคนอื่นจะเห็นได้แค่เปลือกว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นแต่ว่าภายในใจของคนสองคนเนี่ยเขาเข้าใจกัน อันนี้นะคะดูได้เรื่องผู้หญิงหรือผู้ชายเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นมาทั้งสามีแล้วก็ภรรยา ภรรยาก็อาจจะดูไปให้สามีก็ได้ สามีก็ดูไปให้ภรรยาได้นะคะ มันไม่ได้ราบรื่นหรอกจริงๆแล้วอ่ะ มันก็มีอุปสรรคตลอดการเดินทางของชีวิตแหละ กว่ามันจะไปถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ย กว่าจะถึงอ่ะ ก็ทนกันไปเถอะเนาะ เห็นไพ่แล้วขำขำขำในการดำรงชีวิตของเขาอะนะคะ ไม่สามารถที่จะพูดได้ทั้งหมดนะคะไพ่อะแต่ว่าออร่าเนี่ยรับ energy ของของคู่เนี้ยได้เป็นอย่างดีเลย แต่จริงๆมันซีเรียสนะ มันซีเรียสในบางโอกาส เฮ้ย มันไม่ได้หัวเราะอย่างนี้ตลอดนะออร่า ใช่ค่ะ ก็มันชีวิตไงฮะ พอเรากลับมามองอดีตอะเราจะขำไงฮะ เราจะขำก็เฮ้ยทำไมวันนั้นเราทำไปอย่างนั้นวะ แต่พอเรามันถึงตรงนั้นจริงๆอะเรากับวีนแตกอะแบบเฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง มันจะต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ ใช่ไหมฮะ เราก็จะมีอารมณ์ตรงนั้น ก็เราเป็นคนนี่คะ ต้องมีรักโลภโกรธหลง มันต้องมีการมีอารมณ์ขึ้นมีอารมณ์ลงนะ แล้วการใช้ชีวิตคู่เนี่ย กว่าเขาจะประคองกันไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเอาเราก็บอกแล้วไงคะ มันจะต้องผ่านก้าวที่หนึ่งมาจนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่ากว่าจะถึงกระบองยอดเพชรเนี่ย มันก็จะต้องเจอ แล้วเราก็ต้องอยู่ในสภาวะการทนและเข้าใจซึ่งกันและกันไงคะ คือทนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ คือทนอย่างเดียวแล้วไม่ได้มีความรักซึ่งกันและกันเนี่ยมันอยู่ยาก แต่ถ้าทนและเข้าใจแล้วรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการสิ่งใด แล้ววินวินเสมอกัน จะอยู่กันโอ้โหอยู่ไปเหอะ ต่อให้มีมือที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกก็กระเด็นปิ๋วหมดแล้วค่ะ มันไม่มาอยู่หรอก เพราะว่าใครจะดีเท่าเมียปัจจุบันน่ะ ใครจะมารู้ใจ ถ้าไปเริ่มต้นใหม่นี่มันจะรู้ใจเราแบบนี้เปล่าวะเนี่ย ก็อยู่อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องลำบาก แต่ว่าแม้ฉันชอบกินของใหม่ๆอยู่เรื่อยนะ ต้องเข้าใจด้วยนะ ภรรยาก็เข้าใจไงคะ ว่าสามีชอบกินของใหม่ๆอยู่เรื่อย แต่เฮ้ยต้องระวังนะ ภรรยาก็จะมีข้อที่บอกเออถ้าคุณจะกินของใหม่คุณมีอะไรให้ฉันบ้าง คือเขาคุยกันแบบสนุกอะ เขาคุยกันแบบไม่เครียดอะ แต่ก่อนที่เขาจะมาคุยกันสนุกเนี่ย ไม่เครียดเนี่ยคือเขาเคยตกสภาวะเครียดมาก่อนแล้วไงคะณวันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ารู้เขารู้เราและมันสามารถแต่เท่ากับออกมาว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการสิ่งใดสิ่งที่คาดหวังได้สี่ดาบ ก็อยากให้เขาพักรักษาตัวซะบ้างอะนะในช่วงเนี้ยก็ก็คิดว่าเฮ้ยพักได้ก็พักนะคืออย่าเพิ่งไปร่อนเร่พเนจรนะให้หยุดซะบ้างช่วงเนี้ยเป็นไปได้ไหมอะเขาคาดหวังไว้ว่าเฮ้ยถอยออกจากปัญหาก่อนไหมหลีกเลี่ยงก่อนไหมไอ้เรื่องอย่างเงี้ยฉันว่ามันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไอ้ช่วงเนี้ยคุณควรจะหยุดซะก่อนนะคุณไม่ควรที่จะไปอะไรหนักหนาแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราค่อยพอหมดมีอะไรที่เขารู้สึกต้องระวังตัวนะคะเขาก็เลยบอกกันว่าเฮ้ยหยุดก่อนช่วงนี้พักก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวรอให้มันพร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยก้าวออกไปไม่ต้องกลัวมันมีอยู่แล้วสิ่งที่คุณชอบสามีนะคะคือชอบมากเลยชอบแกเป็นเดวิลอะ <laughs> คือผู้ชายเนี่ยก็จะมีอารมณ์ที่แบบว่าต้องการอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาต้องการของตื่นเต้นต้องการของใหม่ๆรันจวนใจฉันอยู่ตลอดเวลาผู้ชายนะเดี๋ยวคุณได้เจอสิ่งที่ไม่คาดหวังนะคะ Devil มันขึ้นนะคุณรู้ไหม Devil มันขึ้นนะตัวของผู้ชายหรือตัวของผู้หญิงก็ได้ จะมีแต่เรื่องของแบบนั้นอ่ะเขาชอบอีกแนวนึงก็เหมือนกันก็เราก็ให้ระวังเรื่องมือที่สามเหมือนกันเพราะว่า Devil มันขึ้นมันอาจจะเป็นการมีผู้หญิงที่ร้อนแรงมาแบบจี๊ดจ๊าดแบบโอ้โหอลังการงานสร้างแต่เขาหวังสิ่งที่เรามีนะคะเราต้องบอกก่อนเพราะเขาสวมหน้ากากมาพร้อม Devil ตัวนี้มันหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องกิเลสตัณหาเรื่องราคะเรื่องมนต์ดำคุณไสยด้วยนะคะที่เราต้องเตือนเนี่ยเพราะว่าในการที่ลุ่มหลงปกติมันไม่เท่าไหร่แต่มันผิดปกตินะคะมันต้องระวังไว้เพราะว่าตัว Devil เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นกามเป็นราคะเป็นสิบแปดบวกทั้งหลายทั้งปวงนะฮะเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์เรื่องของลุ่มหลงเรื่องของมือที่สามก็ได้ตัวนี้ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าอุ้ยเด็กกว่าสิสาวกว่านะสิมันไม่ได้มีหรอกไอ้คุณไสยมนต์ดำอะไรเนี่ยมันเด็กกว่าฉัน คนเราอะเด็กเดี๋ยวก็เบื่อถูกไหมคะแต่ว่าถ้ามันมีคุณไสยมนต์ดำไปด้วยมันมัดได้แน่นกว่าไงฮะแล้วได้หมดทุกอย่างเนี่ยคุณว่าเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้มันไม่คิดอย่างนี้หรอคนที่มันอยากจะสบายอะมันคิดทั้งนั้นแหละค่ะแต่ว่าเราต้องรู้ทันเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันศิวิไลมันมันเกินคำว่าจะต้องมานั่งนึกถึงไอ้ไอ้คุณไสยมนต์ดำแล้วใช่ไหมคะอย่างพวกเราเนี่ยเราไม่คิดละเราไม่นึกละนอกจากเราได้เห็นมาเฮ้ยมันยังมีอยู่อีกเหรอหรือไม่เราได้เจอคนใกล้ตัวนั้นๆอะที่ได้โดนแล้วเฮ้ยตายแล้วแก้ไขยังไงวะใช่ปะเรามาป้องกันกับออร่าทาโร่ดีกว่าว่าจะต้องทำเช่นไรบ้างเมื่อเราเห็นสิ่งที่มันผิดปกติอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงกับไอ้ไอ้พวก Devil ไอ้พวกอย่างเงี้ยเออถ้ามันมาปกติธรรมดามันไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเขาก็จะใช้ไปสักปีสองปีเขาก็จะเหมือนเดิมอ่ะเขาจะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะซึ่งจะไม่ได้ทุ่มอะไรไม่อั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยตามมารังควานเลยนะ Devil ตัวเนี้ยตามมารังควานเลยจะทำทุกวิถีทางอ่ะยั่วทุกวิถีทางอ่ะที่จะให้สามีคุณเนี่ยไปหาให้จงได้คือคุณจะเปิดซ้ายเปิดขวาทำยังไงก็ได้ให้เซ็กซี่เพราะว่าเขาอาจจะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยลงไปแล้วเพื่อที่จะให้สามีของคุณเนี่ย วิ่งตามเข้าไปให้ได้แล้วต้องไปหาให้ได้แล้วคุณจะได้เห็นการโชว์โพสต์ภาพอะไรของเขาแต่มีอะไรอ่ะเพื่อที่จะยั่วว่าเฮ้ยฉันยังตึงนะฉันยังเต่งนะคุณจะได้เห็นท่าที่มันสิบแปดบวกอ่ะเออคุณจะได้เห็นในลักษณะของการที่เขาจะโพสต์เอามาให้เราได้เห็นนะนะคะคือคุณนั่นแหละจะเป็นคนเห็นออร่าไม่ค่อยจะไปดูไอ้เรื่องพันอย่างนี้เท่าไหร่นะคุณแต่คุณเนี่ยจะต้องเห็นเพราะถ้าคุณเป็นคู่กรณีคุณก็ต้องดูใช่ไหมคะว่าคนไหนนะที่มีหนึ่ง สอง สามเนี่ยคุณก็ต้องดูละว่าคนไหนถูกไหมคะคุณจะได้ป้องกันถูกเพราะอะไรรู้ไหมที่ออร่าพูดถึงว่าคุณป้องกันถูกเพราะว่าสามีเขาเนี่ยใบสุดท้ายยังไงเขาก็มีของเขาไปเรื่อยๆเขาชอบแต่เขาไม่ไปสนใจใครหรอกนะเขาสนใจที่ภรรยาเขาคนเดียวเพราะว่าเขาไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่กับใครให้มาเข้าใจเขาอีกแล้วแต่เขาต้องการความใหม่ความแปลกความใหม่นะคะมันรู้สึกว่ามันอยู่อย่างนี้แล้วชีวิตเขามันจะยืนยาว <laughs> มันจะแบบเฮ้ยมันมีชีวิตชีวาก็ชอบอะแต่เขาไม่ได้ไปไหนนะคะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอาจจะมีหลงไปบ้างหมายถึงว่าคุณเป็นภรรยาคุณก็ต้องดึงเพราะคุณรู้กันอยู่ไงคะคุณเป็นสามีคุณเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยคุณก็รู้กันอยู่คุณก็จัดไปอะไรที่มันชอบก็เอาให้ไปอะไรที่เฮ้ยอันนี้มากไปนะต้องเตือนสติกันเพราะบางครั้งเขามีคุณไว้เพื่อให้คุณเนี่ยเตือนเตือนสติเขาดึงสติเขาเพราะว่าบางทีเขาก็คิดว่าเอ้ยเขาก็อยากให้ภรรยาเขาว่ารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นเมื่อเวลาเขาผิดปกติอ่ะมันจะได้ดึงกูกลับมาได้เขาว่าอย่างนี้เออเขาพูดอย่างนี้นะคะเขาพูดอย่างนี้เออรู้ไปเหอะรู้ไปให้หมดถ้าทุกอย่างเลยนะในในตัวของเขาเนี่ยเขาว่างี้พอถึงเวลาเนี่ยดึงกูกลับมาทีช่วยกูดึงกลับมาทีเขาว่างี้เพราะไอ้ตัวเขาเองเขาคงดึงตัวเขาเองไม่รอดนะคะจากเรื่องของกิเลสตัณหาราคะเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบแต่ถ้าภรรยาเขาพูดเนี่ยเขาจะฟังไงเฮ้ยเนี่ยมันมากไปแล้วเปล่าเฮ้ยเป็นไรเปล่าเฮ้ยโดนไรเปล่าเนี่ยเฮ้ยไปดูไปล้างไปอาไปล้างไปอาบน้ำมนต์ไปหาเกจิอาจารย์ไปหาพระแนะนำกันไปอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้เลยซึ่งออร่าก็ว่ามันเป็นคู่ที่น่ารักนะคะพิจิกพิจิกคู่นี้เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันไอ้สามีก็มีรักสามเศร้าเราสามคนอยู่ตลอดเวลาน่ะสภาวะแทรกซ้อนก็หมายถึงว่า ตัวของเขาเนี่ยนะคะได้ The Lover เนี่ยก็หมายถึงว่าโอ้ยรักแรกพบมีตลอดเวลาเจอใครปุ๊บเห็นถูกตาปั๊บก็รักปุ๊บแหละเอาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือเขาชอบอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบคนง่ายเขาไม่ได้ชอบคนยากแต่ว่าคนคนนั้นต้องเป็นในลักษณะที่เขามองว่าเฮ้ยคนเนี้ยเออน่าสนใจเว้ยแต่ถ้าคุณไม่ได้ไปสนใจเขาเขาก็ไม่ได้ยุ่งด้วยนะหมายถึงว่าตาตามันจะต้องรู้กันด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเขาประมาณเดียวกับเราผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้โง่เขาผ่านมาเยอะมากสามีภรรยาเขาเนี่ยใจเขาเป็นหนึ่งเดียวกันเขาเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันได้ถึงแม้ว่าเขาจะได้สี่ถ้วยอะนะคะแล้วก็จะได้สี่ดาบเนี่ยคือไอ้การสี่ดาบเขาก็ต้องบอกเขาต้องเตือนใช่ไหมคะว่าเฮ้ยช่วงนี้หยุดก่อนอย่าพึ่งแต่ไอ้สามีก็บอกว่าโหยอย่ามาทำตึงขนาดนี้เลยว่าปล่อยๆบ้างเหอะอยากได้ที่มันแบบเฮ้ยไม่ตึงเครียดเกินนะมันเครียดนะเขาก็พูดกับภรรยาเขาแบบนี้ค่ะเขาพูดกันอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยออร่าเอาคำพูดเขามาพูดเลยเพราะว่ามันคือจะพูดให้มันดีมันพูดได้อย่างนี้จริงๆเขาจะเป็นคนที่พูดกันจะพูดจากันเสียงดังด้วยนะไม่ได้พูดจาเบาๆนะเขาจะต้องพูดกัน เออเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมมีอะไรเอาพูดมาเลยมีอะไรมันจะไม่มีแบบว่า นะเธอนะอะไรไม่ไม่มีนะคะหวานจ่อยอย่างนี้ไม่ได้นะเขาก็จะบอกกับแฟนเขาตรงๆเฮ้ยอย่ามาทำตัวอย่างนี้เอาตรงๆพูดตรงๆมีอะไรพูดตรงภรรยาเขาจะพูดแบบนี้นี่ก็พูดเลยอยากมีใหม่อีกคนนึงอ่ะเออได้ไหมอย่างเงี้ยเออเอาคนเนี้ยชอบไหมเนี่ยคนเนี้ยชอบอย่างเงี้ยทำไงอ่ะเออภรรยาก็จะบอกไงฮะ อ่ะดูให้ดีอย่าให้มีอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็จะมีกันอ่ะเขาคุยกันได้คนเนี้ยสุดท้ายเขาก็เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเขาเป็นคนโรแมนติกต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่ามันได้ใบสรุปอะนะคะมันได้เป็นอัศวินถือไม้เท้าแล้วแถมยังมีดอกกุหลาบถืออยู่ตลอดเวลาพร้อมให้อ่ะพร้อมส่งอ่ะพร้อมเสิร์ฟอ่ะเป็นคนเจ้าชู้แล้วเป็นคนใจร้อนด้วยอยากได้เอาเลยอย่างเงี้ยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นกูชอบอ่ะกูจะเอาอ่ะมีอะไรป่ะมีรักแรกพบอยู่ในใจเสมอเสมอเลยนะพอเจอคนที่ถูกใจปุ๊บโอ้โหฉันรักเธอแล้วอย่างเงี้ยเอาไปเลยเนี่ยดอกกุหลาบพร้อมไงฮะคือฉันพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะพร้อมให้เธอแต่มันก็ต้องตกลงกับภรรยาที่เป็นภรรยาคุณก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าออร่าทำไมออร่ามาพูดอย่างเงี้ยสถาบันครอบครัวก็เสียหมดสิออร่ามายุแบบนี้ได้ไงอ่ะไม่ใช่ออร่ายุนะคะแต่ว่าครอบครัวใครครอบครัวมันครอบครัวเนี้ยเขาเป็นอย่างนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะคะส่วนครอบครัวอีกหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มือที่สามมายุ่งไม่ได้ต้องมีชั้นมีชั้นก็ครอบครัวคุณแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเช่นนี้แต่ออร่าพูดให้ฟังในเรื่องของคู่นี้เขาจัดสรรปันส่วนกันแบบนี้แล้วอยู่กันไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะการที่ถือไม้เท้าแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันจะต้องไปถึงกระบองยอดเพชรเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเดินไงฮะและความอดทนและการที่เป็นหนึ่งเดียวอ่ะมันสำคัญเพราะฉะนั้นสามีภรรยาคู่เนี่ยเขาเป็นหนึ่งเดียวกันไปถึงกระบองยอดเพชรแน่นอนเพียงแต่ว่า ไอระยะทางเนี่ยก็ต้องทนกันไปอะนะเพราะว่าสามีเป็นคนอย่างนี้ต้องรับเขาได้อะภรรยาเขารับได้เนี่ยจะไปว่าเขาไงอะแล้วเขาอยู่กันได้เขาอยู่กันอย่างมีความสุขด้วยนะคุณถึงจะมีสภาวะรักสามเศร้าเราสามคนสภาวะโอ้โหอาลางช่างอาโลงโชงเขาก็รับกันได้ภรรยาโอ้ก็เรื่องของมึงอย่างเงี้ย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะมันเป็นวัฏจักรที่เขาเจอมาแล้วเจอมาเล่าเจอมาแล้วเจอมาเล่าโอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละเขาก็ว่าอย่างนี้แต่อย่าประมาทนะคะคำว่าเป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราต้องดูด้วยว่าไอ้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสามีเราโดนคุณไสยหรือว่าทำให้หลงให้รักเนี่ยไม่ว่ากิจการใดที่เราทำอยู่มันจะติดมันจะขัดเราจะรู้ได้เลยนะคะว่าไอ้ของพวกนี้มันมาเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเฮ้ยจากปกติเคยได้ปกติอะเฮ้ยแต่ตอนนี้เฮ้ยมันทำไมมันทรุดลงวะแล้วมันก็แย่ลงอันนั้นก็พังอันนั้นก็เสียเริ่มจากเครื่องใช้ของใช้ไฟฟ้าในบ้านก่อนเอางี้แล้วกันถ้าอ่ามันมีของสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเดี๋ยวก็ไอ้นู่นเสียไอ้นั่นพังทำอะไรก็ไม่ได้กำไรอะทำอะไรก็ไม่ดีอ่ะเอารถก็เหมือนกันเออสตาร์ทสตาร์ทเอาดับไปเฉยๆเอาเดี๋ยวจะต้องเข้าโรงซ่อมอีกแล้วไอ้นู่นคือระวังไว้นะคะมันจะเป็นเขาเรียกสัญญาณเตือนของพวกนี้มันจะเป็นสัญญาณเตือนแต่ว่าเฮ้ยเห็นรถพังปุ๊บไม่ใช่ว่าคุณใส่มาหรือว่ามนต์ดำมานะคะบางทีเราใช้มานานนะเราก็ต้องดูมันด้วยเราต้องเช็คมันคือเราต้องดูความรอบคอบของมันด้วยนะคะว่ามันเป็นเช่นไรเมื่อเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันรอบคอบหมดแล้วก็เช็คเรียบร้อยหมดแล้วสิ่งที่ไม่คาดหวังเฮ้ยมันก็ดีหมดอะแล้วทำไมอยู่ๆมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเราอาจจะเจอสิ่งที่ไม่เป็นปกติเข้ามาในชีวิตของเราแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นลองระวังให้ดีอย่าประมาทนะคะเมื่อเราเนี่ยคิดที่จะอยู่กับเขาไปยันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเราก็ต้องฟันมันทุกอย่างอะค่ะที่มันขวางหน้าเราอะเพราะเราเกิดมาเป็นภรรยาแล้วนี่คะแล้วเป็นภรรยาคนเจ้าชู้เนี่ยแล้วคุณอยู่ได้ขนาดนี้ถือว่าคุณเก่งมากๆเลยนะคะต้องบอกก่อน แล้วอะไรรู้ไหมคะสามีไม่ไปไหนค่ะก็ไปเดี๋ยวก็กลับไปไหนก็หัวใจมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนหัวใจมันไม่ได้เอาหัวใจไปมันเอาแต่ความต้องการกิเลสราคะออกไปเท่านั้นเองไม่ได้เอาหัวใจไปด้วยเข้าใจนะเข้าใจนะคะชาวราศีพิจิกนะคะเอาละค่ะเอาละก็จบคำวิเคราะห์ไพ่ของชาวราศีพิจิกเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาขอพรจากพี่นางฟ้ากันว่าพี่นางฟ้าจะให้พรสิ่งใดกับชาวราศีพิจิกบ้างนะคะพี่นางฟ้าให้พรเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของร่างกายแล้วก็การรับประทานการรักษาทั้งจิตภายในแล้วก็จิตภายนอกไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งจะเป็นธุรกิจของคุณหรือเป็นการที่คุณใช้อยู่แล้วหรือกินอยู่แล้วที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอ่ะมันเป็นความเชื่อของ รุ่นต่อรุ่นมาแล้วคุณจะทำให้มันเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนี่คือพรของพี่นางฟ้าที่ให้คุณได้กระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคนแล้วก็เป็นการรักษาเป็นการให้คนทั้งหลายได้รับประทานนะคะพรเนี่ยสำเร็จแก่คุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าคุณจะกินอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่ประเสริฐที่คุณได้ทำออกมานะคะพี่นางฟ้าให้พรด้วยนะคะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของคุณนะคะจะประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไปนะคะขอให้ใช้ความเชื่อนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะแล้วคุณจะเห็นผลมันอย่างชัดเจนเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในพรของพี่นางฟ้านะคะวันนี้ออร่าทาโร่ก็กราบขอบพระคุณดวงของชาวราศีพิจิกนะคะฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ